สวัสดีนะครับ ตอนนี้เราก็ วันที่ รอรถนะไปสัญจรนะ
วันที่อะไรวะสามเอ็ดนะ
อ่าสามสิบเอ็ด
สามสิบหรือสามเอ็ด
สามเอ็ดสามเอ็ด
อะไรนะ
แล้วก็รอรถไปสัญจรนะครับบรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ
อ่าฮะ
แต่หกโมงครึ่งนะคนรอ เจ็ดโมงก็รถออก นะครับผม
อ่ะ
แค่นี้
รอรอ
สวัสดีครับผม ตอนนี้เรากำลังไป ไปไหนครับ
ไปไหนครับ
วันนี้จะไปเพชรบุรีกันนะครับเพื่อนๆอ้าวเฮียมึงกลุ่มไหนวะไอ้สัตว์
ตบหน้าลิง
<laughs> คนละกลุ่มครับ
ขอแล้วก็มาไม่เป็นไรถ่ายได้เหมือนกันแหละ
แต่ไม่เป็นไรครับ คนละกลุ่มเราก็สามารถถ่ายได้
อ่าฮะ
เดี๋ยว ไม่ตัดไม่ตัดซะด้วย
ไม่ตัดไม่ตัด
นี่ครับไปตรงนู้นนะครับอาดูทุกคน เพชรบุรีนะครับผมอ่า เราจะมาถ่ายรูปกันนะครับผม
โหแดดแรงร้อน
ใช่แดดร้อน
โอ้โห นี่เขามีกล้องเขามีกล้องกันเยอะแยะเลยเชี่ย
ครับ มีแต่ยูทูบเบอร์นะครับเนี่ย
หลังจากได้ถ่ายรูปเลยอ่ะ
อ่านะครับ ร้อนนะครับ
ร้อนนะ
ต่อไปนะครับ เราก็จะเดินทางต่อไปนะครับ
เอาไปอ่ะ
ต่อไปอะไรไม่รู้ครับเดี๋ยวเราติดตามนะครับ
เสื้อเหนื่อยไหมครับผม ผมว่าผมเหนื่อยนะเสื้อ
เมื่อยเหมือนกันนะ
โอ้โห
เราถ้าเราเดินลงมันก็จะได้กว่า
ลิงลิงตัวแรกลิงตัวแรกเออลิงตัวแรก เอ้ย
ลิงลิง
เอ้ยกล้องกล้องระวังนะกล้องระวังนะ เฮ้ย นะ โอ้มีเชี่ยเจดีย์ข้างบนนู้นด้วย นายไหวปะ นาย นายขอขอขอความรู้สึกหน่อย ไม่มาแล้วไม่มา อ๋อ ครับ ความรู้สึกเดินขึ้นมาสักสองนาทีเป็นไงครับยอด
นี้อยากจะ
หนัง
มันไม่ใช่ดาวตก
ไม่ไปเล่นกับลิงเหรอ
เดี๋ยวเรามา
ตอนนี้ก็มีจุดพักด้วยนะ แล้วก็มันก็จะมีลิง
สวัสดีครับชาว Socialcam วันนี้อยู่กับ
กล้องกู
อยู่ที่ไหนนะ อันนี้อยู่ที่ไหนนะ
อยู่ที่บางบัวทอง
อยู่ที่บางบัวทองไอ้เหี้ยอะไรอยู่ที่ไหนนะ
<laughs>
อยู่ที่ไหนนะตอนเนี้ย
ใช่เอ่อเพชรบุรี
ตอนนี้เราอยู่ที่เพชรบุรีนะฮะ
เพชรบุรี
ไม่กินก็บอกกันดีๆเด้อ
เออเออเออ พวกเคียนี่กับกับโดนลิงสักหยอ
นี่ก็เป็นแผนผังนะครับผม
มามานี่มานี่ไอ้
แผนผังพระนครคีรีนะครับตามนี้เลย ตอนนี้ก็เป็นจุดพักนะครับ ระหว่างเราเดินขึ้นมาคนก็ เหงื่อแตกกันหมด
เออเหงื่อแตกนะ คือ
อ่ะอยู่ข้างบนสุดของ
บน
นี่นะครับ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรวะลืมละ
พระราชวังเอ่อที่สักการะบูชาใครนะ
ใครวะ อันนั้นรัชกาลสี่มั้ง อืม ปะ เดินไปข้างล่างกัน แม่น้ำทะเลเฮียเลย <laughs> ทะเล กูกล้องกล้องกูเล่นใหญ่ ก่อนกูเล่นใหญ่มาก ปะ เราเราอันไปไหน
คอยดูดาวนะครับผม
ไอ้หาดูดาว
นะครับจะเรียกว่าหอพระราชวังดวงดาวก็มันจะเป็นอาคารรูปโดม ก็ด้านบน ก็ด้านในก็จะมีโดมตรงนี้ ก็เรียกว่าหอดูดาวแล้วก็ประโยชน์อย่างหนึ่งของตรงนี้ครับ ก็ในอดีตมันจะมี โคมไฟที่ว่ามันใช้เป็นตะเกียงน้ำมันครับ ขนาดใหญ่อยู่ตรงกลางโดมที่ว่ามันเอียงๆด้านบนนะครับตรงนั้น ก็น้องลองนึกภาพดูว่าในอดีตนะครับเวลากลางคืนถ้าข้างบนมันไม่มีไฟฟ้าใช่ไหมมันก็จะมืด ตรงนี้ก็จะแสงสว่างก็จะส่องไปได้ไกลเลย ก็จะเป็น
เหมือนปะปะคารนะ
ที่ใช่เหมือนประภาคารเอาไว้สำหรับเป็นที่จุดหมายปลายทางของพวกเดินเรือที่ว่าผ่านเขตจังหวัดเพชรบุรีหรือว่าพวกนักเดินเรือของจังหวัดเพชรบุรีเพื่อเอาไว้สำหรับในการเข้าฟังเพลงก็คือว่าตามแสงไฟที่มาครับมันเข้าไป
อ๋อ เสียดายนะ ไม่ได้ขึ้นไป No.
พระวิหารวัดพระแก้วน้อยก็สร้างตามจำลองมาจากพระอุโบสถในวัดพระแก้วน้อยที่กรุงเทพด้านในจะมีพระนิรันตรายเป็นพระองค์จำลองมาจากหลวงพ่อโตนะครับ
แห่งชาติพระนครคีรี
เออแปลกเนาะกูตอนขึ้นตอนขึ้นไม่ถ่ายถ่ายตอนลง ไอ้
กิจกรรมวันนี้นะครับอ่า
อ่ะสรุปยัง
ก็มีดีนะครับ
ไอดี
สุดยอดนะครับ แล้วก็เดินทางกลับอย่างปลอดภัยนะครับ
โอเค
ทุกคนก็กำลังลงจากรถนะครับ แล้วก็กลับมานะครับผมสู่โรงเรียนของเรานะครับผม
เย
เย่ไปแล้วครับผม
้ ไปปิด
Like a bird on a tree. I'm just sitting here. I got time.